สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพจน์0บาทอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมกลับมากับเจ้ารถยอดนิยมตอนนี้ครับโหบอกตรงเลยกระแสแรงมากและเป็น signature ที่ขายดีของร้านเรานะครับ All New Isuzu 4ประตูยีราฟแคะจัดทรงลงล้อมาพร้อม สวยๆแบบนี้มาทั้งโฉมเก่าและโฉมใหม่เลยนะฮะรักพี่เสียดายน้องหรือรักน้องเสียดายพี่เดี๋ยวเราไปดูกันครับสวยทั้งคู่ออกรถ0บาทไปครับเอามาเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยนะครับเป็น All New Isuzu นี้เป็นโฉมเก่าเนาะ4ประตูนะครับเป็นตัว Highlander จัดทรงลงล้อมาให้พร้อมและปี 2019 นะครับผมเปิดราคาเลย 639,000 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยครับรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับตัวล้อตัวยางเนี่ยเป็น TE37 นะครับ SUV หยอดแดงยางเป็นยางปีใหม่นะครับยางใหม่4เส้นเลยนะครับรถทำการจัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้วครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยครับซอกในเดิมโรงงานนะครับไม่เคยมีการแกะขยับอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่เคยโดนชนจากด้านข้างนะครับดูจากเม็ดอาร์คได้เลยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยนะครับเดิมทุกชิ้นนะครับ สวยครับคันนี้ มีเสน่ห์มากภายในนะครับเป็นเบาะผ้านะครับภายในดำนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกเนาะเกียร์ธรรมดาเลขไมล์50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับรถสวยในส่วนของด้านหลังเนี่ยเบาะก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยแทบจะไม่มีคนนั่งอะครับใหม่เลี่ยมเลี่ยมกิ๊บเลยนะครับภายนอกเนี่ยสีสันเนี่ยค่อนข้างเต็มนะครับผมบอกเลยว่าสวย clean นะครับสะอาดตามากคันนี้ดูง่ายเลยครับสวยในส่วนของด้านท้ายเนี่ยเดิมๆครับสติกเกอร์ทุกอย่างติดตรงหมดนะครับไม่มีการชนหนักจากด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยไป โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันครับรถเป็นเครื่อง 1,900 ครับตัวนี้เป็นเครื่อง 1,900 เครื่องเดิมแต่คันนี้แอบบอกนิดนึง remap มานิดหน่อยขับสนุกประหยัดน้ำมันโคตรแรงครับคานหน้าฝากระโปรงเพจเดิมๆทุกอย่างครับไม่มีการชนหนักนะครับจากด้านหน้าสติกเกอร์ที่ติดอยู่บนฝากระโปรงตะเข็บต่างๆเดิมหมดนะครับน็อตต่างๆไม่เคยขยับรถถือว่าสวยเลยใช้งานดีนะครับขับนิ่มนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้639โฉมนี้นะเป็นโฉมสุดท้ายและก่อนที่จะขึ้นเป็นโฉมใหม่นะครับหน้านี้เลยสวยๆหล่อๆจัดได้เต็มจัดได้ท่วมฟรีดาวน์นะครับฟรีทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันนี้อีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อที่ใครกำลังมองหาคันนี้อยู่ตัวนี้เป็น All New 4 ประตู Highlander นะครับ 1.9 LDA เป็นปี 2021 นะครับเป็นโฉมใหม่แล้วก็หล่ออีกเช่นกันนะครับเลือกไม่ถูกเลยก็จะเอาโฉมเก่าดีโฉมใหม่ดีแต่คันนี้ผมบอกราคาก่อน 719,000 ครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนเหมือนเดิมออกรถ0บาทฟรีประกันภัยให้เรียบร้อยเสร็จสับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันดีกว่าว่าสวยไหมชนไหมนะครับรถคันนี้นะครับตัวรถเป็นสีขาวมุกสีเดิมจากโรงงานนะครับสีค่อนข้างสวยครับสีเต็มครับสภาพดีตัวล้อตัวยางเนี่ยเป็นแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับเป็น TE 37 หยอดแดงนะครับเป็นยางใหม่เบอร์ 255 58 นะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยยีราฟแคะโคตรสวยนะครับ ผมบอกเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในซอกในเดิมจากโรงงานเหมือนกันครับ ดูจากเม็ดอาร์ตได้เลยนะครับ แกะให้ดูเลยเนาะสวยๆนะครับ ข้อดีของรถโฉมนี้นะครับ รุ่น LDA เนี่ย มีกล้องถอยหลังครับ มีจอ touch screen ครับนะฮะเชื่อมต่อมือถือได้นะฮะรถเป็นเกียร์ธรรมดาครับ เลขไมล์20,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ใช้งานน้อยมาก ตัวเบาะเป็นภายในสีดำเบาะผ้านะครับ ไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีขาดสภาพสวยนะครับ เดิมกริบในส่วนของด้านหลังเช่นเคยครับ แทบจะไม่มีใครนั่งใหม่มากนะครับ สวยๆนั่งสบายนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เดิมๆครับ ตัวไฟต่างๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ สีเดิมจากโรงงานมีกล้องถอยหลังให้มาพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเครื่องคันนี้เดิมไหมสวยไหมมีชนไหมนะครับไป รถเป็นเครื่อง1,900เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้เป็น1,900 Gen 2 แล้วนะครับ ตัวนี้จะแรงนะครับ ขับนวลนิ่มนวลมากขึ้นนะครับ เครื่องเดิมเลยคันนี้มีท่อไอเสียเส้นเดียวนะครับ ไม่เคย remap ไม่เคยลงกล่องนะครับ mark เดิมจุดเดิมต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ คานหน้าฝากระโปรง สติกเกอร์เพจน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับ ไม่เคยจมน้ำนะครับ รถสวยเครื่องดีขับนิ่มนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับ คันนี้ผม ขายอยู่ 719,000 บาทนะครับ ปี 2021 เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันอีกรอบหนึ่งแล้วกันโฉมนี้ 639,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นโฉมใหม่หน่อย 719,000 บาท ก็แล้วแต่แล้วกันนะครับว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ ก็จัดแบบนั้นเลย รถทั้งคู่นะครับ มี warranty ให้นะครับ ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ ถ้าเกิดตรวจสอบพบเจอนะครับ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาและค่าตกใจให้อีก 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ยังมี warranty หลังการขายนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะครับนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่และสนใจนะครับ สามารถติดต่อด่วนได้ที่เบอร์ 0928187888 หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับ ที่ @เพชรคา999 นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ อยู่ต่างจังหวัดสนใจรถคันนี้แต่ไม่สะดวกมาดูรถคันจริงนะครับ สามารถที่จะจองออนไลน์ได้เลยนะครับ สามารถทำสัญญาที่บ้านทำได้ทั่วไทยเลยนะครับ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านด้วย ไม่มีค่าใช้จ่าย ก่อนจะจากไปนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็ FC พจน์0บาทแล้วกันครับนะฮะยังไงวันนี้ผมพจน์0บาทขอตัวก่อนแล้วกันครับ อย่าลืมนะครับ ชอบรถสวยชอบรถเดิมออกรถง่ายๆ ออกรถ0บาทได้ทุกอาชีพที่เพ็ชรคาร์เซ็นเตอร์ครับ